สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋ารักติดเกม วันนี้จะมาแนะนำการออกไอเทมของ Violet โดย Workpoint Fighting Fit น้องตีนะครับ Violet ของน้องตีออกไอเทมและรูนอะไรบ้างนั้น ไปดูกันได้เลยครับ Violet ของน้องตีครับเป็น Violet ป่านะครับ ชิ้นแรกครับเลือกออกมาเป็น Mr. Stabby ครับหรือดาบฟาร์มป่าขั้น 2ทำไมให้เป็นขั้น 2 ไม่ขึ้นเป็นขั้น 3 คือ Soul Reaver เลย เพราะว่าด้วยความสามารถของ Mr. Stabby เนี่ยมันก็ฟาร์มป่าได้ดีอยู่แล้ว กด skill Challenger ก็สามารถ slow ศัตรูได้ และที่สำคัญคือมันถูกครับผม 750 ทองเท่านั้น สามารถเก็บ stack damage จากการฆ่า creep ป่าได้ด้วยดังนั้นครับ ชิ้นแรกออกเป็น Mr. Stabby ก่อนเลยนะครับ ชิ้นที่ 2 ครับ การเคลื่อนที่ครับผมใช้เป็น Gilded Greaves ครับ ข้อดีคือต้านทานเวท และป้องกันสถานะ 35% ทำให้ไวโอเลตเนี่ยเวลาโดนล้วงหลุดจากสถานะได้ไว ก็สามารถกลิ้งหนีได้ไวมากขึ้นนะครับ ออกเป็นชิ้นที่ 2 ครับ Gilded Greaves ชิ้นที่ 3 ครับ การโจมตีใช้เป็น Broken Spear ครับ ข้อดีของชิ้นนี้คือมันเจาะเกราะเยอะตั้งแต่ต้นเกมทำให้สามารถฆ่าพวกตัว carry ตัว mage บางๆเนี่ยได้ง่าย และถ้ากลิ้งของไวโอเลตครับ มันยิงแล้วทะลุ ดังนั้นเนี่ยต่อให้ตัวแท้งมาขวางอยู่ ก็สามารถยิงทะลุไปแล้วให้ Broken Spear เนี่ยยิงอัดหน้าของพวกตัว carry mage ได้ ดังนั้นครับ ชิ้นที่ 3 เป็น Broken Spear นะฮะ ชิ้นที่ 4 ครับใช้เป็น Omni Arm ครับผม ด้วยความที่ไวโอเลตเนี่ยมันกด skill บ่อย คือกดกลิ้งยิง กดกลิ้งยิง หรือว่ากด ulti ยิง กดปาระเบิด slow ยิงพวกนี้ครับ ทุกครั้งที่กด skill เนี่ย มันจะติดผลของ Fight Force ซึ่งเป็น passive ของ Omni Arm ทำให้การยิงครั้งต่อไปเนี่ยแรงขึ้น ผลคือไวโอเลตของตัวน้องตีนะครับ แค่กลิ้งยิงเนี่ยว่าแรงแล้ว พอยิงอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่กดใช้ skill เนี่ยก็แรงเข้าไปอีกครับ ดังนั้น Omni Arm ครับชิ้นที่ 4 ชิ้นที่ 5 ครับ ออกมาเป็นครีทองครับคลิปซันติ ออกมาทำไมในเมื่อไม่ค่อยได้ยิงปกติบ่อยๆคำตอบคือว่าถ้าไวโอเลตกด skill ยิงติดผลของ Omni Arm อะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ย แล้วศัตรูไม่ตายครับ damage ที่ต้องการต่อมาคือ damage critical เพิ่มความต่อเนื่องของ damage นะผมทำให้กระดอกคลิปซันติชิ้นที่ 5 เนี่ยทำให้ตัวไวโอเลตเนี่ยมี damage ทั้งตอนที่ใช้ skill ได้ และตอนที่ต้องยิงธรรมดายิงสดนะครับ เป็นชิ้นที่ 5 ชิ้นที่ 6 ครับใช้เป็น Blade of Eternity ครับผม ดาบเกิด เพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัย เช่น ตายแล้ว ไม่มีเกาะไม่มีเกิดเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ เพราะไวโอเลตเนี่ยโดนล้วงบ่อยครับบางทีโดนล้วงมาปุ๊บอ่ะชุดแรกชุดเดียวตายเลย ถ้าตายแล้วมีดาบเกิดอยู่โอกาสที่จะแก้ตัวก็มีครับผมดังนั้น การออก Blade of Eternity ชิ้นสุดท้ายเนี่ยช่วยให้ไวโอเลตสามารถคืนชีพมาเพื่อสังหารศัตรูได้ต่อไปนะครับ เป็นชิ้นที่ 6 รูนของไวโอเลตนั้นใช้เป็น Onslaught ครับในสีแดง 5 อัน เพื่อเพิ่มพลังโจมตีและเจาะเกราะฝ่ายตรงข้าม ส่วนสีแดงอีก 5 อันครับเป็น Rage 5 อัน เพื่อเพิ่มอัตรา critical ให้กับไวโอเลตครับจะได้ยิงคีได้บ่อยขึ้น สีม่วงครับใช้เป็น สปิริตครับ 10 ชิ้น เพื่อเพิ่มความเร็วโจมตี และความเร็วเคลื่อนที่ให้กับไวโอเลต สีเขียวใช้เป็น Dragon Claw ครับอันนี้เพื่อเพิ่มพลังโจมตีและเจาะเกราะ ซึ่งตัวละครสาย carry ครับ การออก Dragon Claw สีเขียว 10 ชิ้นเนี่ย เป็นอะไรที่คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพจป๋ารักติดเกมตามด้านล่างนี้เอาไว้ ทุกการไลค์ทุกการแชร์ จะเป็นกำลังใจให้กับป๋ารักทำคลิปออกมาเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ครับป๋ารักติดเกมต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย